กลับไปเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมมีเรื่องของทองหายมันไม่ใช่แค่บาท
อืม
2 บาทค่ะคุณจอย
ค่ะ
มันน้ำหนัก 49 บาท คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ตามเนาะ
โอ้โฮ ค่ะ
คือคุณไพรินเนี่ยเป็นลูกจ้างของร้านทองแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบุรี เธอมีหน้าที่ในการที่จะขนทองจากเพชรบุรีมาที่เยาวราช
อืม ค่ะ
ก็เป็นพวกทองเก่าบางทีก็จะเอามาขายมาทำรูปขึ้นใหม่แบบนี้นะคะ เธอทำแบบนี้เป็น 10 ปีแล้วนะ
อืม
จนเจ้าของร้านทองไว้วางใจ แต่ปรากฏว่าครั้งล่าสุดเธอหอบทองน้ำหนัก 49 บาทมาแต่ว่ามันหล่นระหว่างที่เธอกำลังนั่งรถจักรยานยนต์พอเห็นแป๊บเดียวแค่เสี้ยววินาที
ค่ะ
ย้อนรถกลับไปหาถุงที่ว่านั้นไม่เจอ
อ้าวหายไปแล้ว
ใช่ค่ะทีนี้มีคำถามว่า 1 เสี่ยเจ้าของร้านตกลงแพ็คทองให้เธอจริงไหม
เออ
ซึ่งเขาก็ไปตรวจสอบดูตั้งแต่กล้องวงจรปิด
ค่ะ
เสี่ยก็ให้ดูเลยตั้งแต่ในบ้านเลยว่าฉันแพ็คทองมาเป็นยังไง
อืมๆ
นะคะจนกระทั่งไปส่งถึงบ้านไพริน หลังจากนั้นมีกล้องวงจรปิดมาใหม่อันนี้คือในบ้าน
ค่ะ
เสี่ยชัยพรก็เอาให้ลูกๆช่วยแพ็คนะของเตรียมส่งไว้เนี่ยกล่องทองหลังจากนั้นมีกล้องวงจรปิดไปถึงบ้านของไพริน
อืม ค่ะ
และอันนี้คือตอบโจทย์ได้ว่ามีทองอยู่จริง
อา
ส่วนทางไพรินล่ะเธอก็มีหลักฐาน1ก็คือความเชื่อใจของเจ้าของร้าน2ก็คืออากัปกิริยาเมื่อทองหล่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรต่างๆที่เราเนี่ยได้ไปสอบถามเขาก็บอกว่าพี่เขามีอาการตกใจจริงๆนะพอรู้ว่าทองหล่นปุ๊บเนี่ยทองไอ้ถุงสีขาวๆเนี่ยเธอก็รีบให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างย้อนกลับไป
ค่ะ อืม ค่ะ อ้อ
แต่ปรากฏว่าไม่เจอทีนี้ตกลงแล้วทองมันอยู่ที่ไหนล่าสุดตำรวจเก่งมากนะคะ
ค่ะ
สามารถจับกุมตัวคนที่เอาทองไปได้ไม่ใช่คุณไพรินค่ะแต่ว่าเป็นคุณพี่ขับรถแท็กซี่
อืม
สีส้มแดงชื่อว่าสง่าภูคำโดยสืบจากไหนสืบจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยนะคะคือเขาก็ย้อนไล่ไปว่าคือขณะที่ คุณพี่ไพรินทำทองหล่นเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเริ่มต้นด้วยรถก่อนมันมีรถคันที่1สีเทาๆมานะคะคันที่2มาและคันที่3มา ซึ่งไปเหยียบทองอะค่ะนี่จังหวะที่ทองหล่น
อา ค่ะ
หลังจากนั้นมีคันที่1ตามมา เหยียบทองไปแล้วมันก็จะเหมือนถลายไปด้วย
อืม
ประมาณสัก3คันเอาพูดคร่าวๆสรุปเนาะเวลาน้อย หลังจากนั้นคุณไพรินก็ขับรถย้อนกลับมาเพื่อมาหาแล้วไม่เจอ
อ้าวทำไมมันหายไปเร็วจัง
มันเร็วมากเนี่ยแหละค่ะคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าตกลงเนี้ยมันหายจริงหรือเปล่าไง ทีนี้ปรากฏว่าล่าสุดที่ไปตามเจอเพราะอะไรเพราะว่าตำรวจไปดูกล้องวงจรปิดแล้วไปเจอว่าคุณพี่แท็กซี่คนนี้เป็นคนเอาทองที่ว่านั้นไป
อืม
มีการคุมตัวไปค้นหาที่บ้านพักย่านสาธุประดิษฐ์ก่อนจะคุมตัวมาสอบปากคำที่สน.บางยี่ขันระหว่างนี้ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามคนขับรถแท็กซี่ว่าพี่ตั้งใจเก็บเอาไว้หรือเปล่ารู้หรือเปล่าว่าข้างในเนี่ยมันเป็นกระเป๋าที่มันมีทองอยู่ถึง49บาทแกตอบว่ายังไงฟังค่ะ
ไม่ไงว่าพอเปิดกระเป๋ามาแล้วทองเยอะขนาดนั้นนะ
ผมยังไม่ทันคุยเลยครับ
ยังไม่ได้คุยตอนนี้เจ้าของทองเขาจะไม่เอาเรื่องคุณลุงถ้าคุณลุงเอาทองมาคืนเนี่ยคุณลุงรู้เรื่องไหม
ยังไม่รู้ครับ
อ่ะเขาพูดอย่างนั้นนะแต่คุณลุงอ่ะเอาไปไว้หลายวันเนี่ยคุณลุงจะมีความผิดคุณลุงรู้เรื่องไหม ฮะ
กลัวความผิดไหมคะคุณลุง
คุณลุง
ได้เปิดกระเป๋าดูไหมคะลุงขา ได้เปิดกระเป๋าดูไหม
ลุงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองไหมคะลุง
ตั้งใจจะเอาไปคืนไหมคะคุณลุงขาหนูถามนิดเดียว ตั้งใจจะเอาไปคืนไหม
ฮะ เอาแค่ประตูพอคุณลุงคิดจะเอาไปคืนไหมคะ
ทีนี้มีคำถามว่าลุงแกรู้ได้ยังไงว่าถุงนั้นมันมีทองใช่ไหมคะน้องจอย
อ้อค่ะ
แล้วไปเห็นตอนไหนทำไมตาดีจังปรากฏเนี่ยเรามีกล้องด้านซ้ายมือเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ คุณลุงขับแท็กซี่ลุงสง่าเนี่ยแกขับรถมาจอดกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างทาง
อืม
ที่ริมถนนบรมราชชนนีฝั่งตรงกันข้ามกับที่คุณไพรินทำกระเป๋าทองหล่น
ค่ะ
ก่อนที่จะมีอย่างที่บอกก็คือมีรถเนี่ยขับมาแล้วก็ทับถลายไปนะคะซึ่งจังหวะนั้นปรากฏว่านี่จังหวะที่แกข้ามไปพอข้ามไปเสร็จปุ๊บไปหยิบมาแล้ว
อืม โอ้โฮ
แกเหมือนมานั่งต่อนะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวต่อ
เออ นี่วิ่งดุ๊บๆๆๆไปแบบตั้งใจเลย
ใช่ แล้วก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขากลับ พอนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จปุ๊บนะคะ พอกินเสร็จปุ๊บแล้วค่อยเดินกลับ นี่แกมีการพักก่อนนะแล้วค่อยเดินกลับขึ้นรถแท็กซี่
ค่ะ
อย่างใจเย็น
อืม
นี่นั่งกินต่อ
อ้าว
อ่ะอันนี้ได้ให้ดูคร่าวๆนี่คือถุงที่ว่าทีนี้ถามว่าใครเป็นคนเห็นถุงอันนี้อันแรกปรากฏคือแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ค่ะ
เธอถือเป็นพลเมืองดีเพราะเธอเป็นคนเห็นคนแรก
อืม
ร่วงอยู่ตรงกลางถนนนะคะด้านในเลน2แต่แม่ค้าไม่ได้ข้ามไปเก็บนะแต่พอดีมีลุงคนนึงเขามากินก๋วยเตี๋ยวใช่ค่ะเป็นคนขับแท็กซี่แล้วทีนี้ลุงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลุงข้ามไปเก็บเองแล้วทีนี้แกก็ข้ามไปเก็บเสร็จแล้วแกก็มาวางไว้ข้างๆตรงที่แกนั่งกินก๋วยเตี๋ยวค่ะแต่แกก็ไม่ได้เปิดกระเป๋าพอวางเสร็จแกกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแกก็หยิบกระเป๋าใบนั้นอะขึ้นรถไปเลยมันเป็นสีครีมแล้วก็มีลายแถบแดงก็ไม่ได้แบบว่าอ้วนมากนะแต่รู้สึกว่ามัน ตุงๆข้างล่างอะหนักๆอะ
เราก็ยังไม่ชัวร์เนาะ
ยังไม่ชัวร์ก็ตัวไม่อ้วนนะผอมๆหน้านะฮะหน้าความสูงน่าจะประมาณเท่าน้องใช่ค่ะผิวคล้ำอยู่ค่ะ
นี่แหละค่ะคือคนที่เห็นถุงทองคนแรก
อืม
แล้วบอกพี่ที่เป็นคนขับรถแท็กซี่ก็คือลุงคนนั้นเพราะแกกำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ไง
อา
ก็ไม่คิดว่าจะเก็บไว้เป็นของตัวเองมีรายงานว่าชุดตำรวจยึดทองกลับมาได้47บาท
โอ้โฮ
มันมี49นะน้อง
มันหายไป
หายไป2บาทลุงขับรถแท็กซี่เอาไปขายที่ร้านทองแห่งหนึ่งได้เงินมา 60,000 บาทซึ่งยังไม่ได้เอาเงินไปใช้จ่ายอะไรนะคะก็เลยอายัดเงินก้อนนี้ไว้ สาเหตุที่เอาทองไปขายคนขับรถแท็กซี่อ้างบอกว่าแกต้องการพิสูจน์
เหรอพิสูจน์อะไรอะคะ
ว่ามันเป็นทองจริงหรือเปล่า
เอาเหรอ
ก็เลยเอาไปขายไงปรากฏได้เงินมาจริงๆแสดงว่าเป็นทองจริงล่าสุดชุดสืบสวนเชิญตัวภรรยาของคนขับรถแท็กซี่มาสอบปากคำด้วยค่ะ
ค่ะแน่นอนว่าเจอทองแล้วนะคะเจ้าของทองก็ต้องเดินทางมาค่ะคือคุณชัยพรนะคะหรือว่าเรียกกันว่าเฮียปุ๊เดินทางมาเลยที่สน.บางยี่ขันนะคะมาด้วยอาการยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะยิ้มไม่เอ่ย
ยิ้ม
ยิ้มอยู่แหละยิ้มนะคะเพราะว่าเจอทองแล้วบอกว่าวันนี้เนี่ยเตรียมตราชั่งมาเลยจะเอามาพิสูจน์ว่าทองเนี่ยมันครบไหมส่วนประเด็นที่คนขับแท็กซี่เอาทองไปขาย2 บาทอันเนี้ยจิ๊บจิ๊บเล็กน้อยไม่คิดอะไรมากไม่ได้ติดใจเดี๋ยวให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีไปตามกฎหมายได้เลยก่อนหน้านี้ก็ยังเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าพระท่านเคยทักบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะได้ทองคำคืนวันจันทร์นี้เลยไปตรวจได้เลยนะของกล้องวงจรฝั่งตรงกันข้ามเอ้ยแล้วก็เจอจริงๆนอกจากนี้นะคะลุงทางด้านลุงเฮียปุ๊เนี่ยก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้ติดใจก็จริงแต่อยากสอบถามลุงสง่าว่าเฮ้ยข่าวมันก็ออกครึกโครมแบบนี้ทำไมไม่เห็นจะเอามาคืนเลยอ่ะทำไมทำตัวนิ่งเฉยเอาเป็นยังไงลองฟังหน่อยค่ะ
ใจคิดว่าได้คืนครับเพราะว่าสมัยนี้กล้องวงจรปิดมันเยอะ
คิดว่าได้คืนครบไหมคะตอนแรกตั้งใจไว้
ครบครับครบครับแล้วก็ต้องขอบคุณพวกนักข่าวทั้งหลายที่ติดตามให้ผมด้วยขอบคุณทุกคนจริงๆครับยังไง
เอาประเด็นเรื่องที่บอกว่ามีพระทักอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาให้ข่าวตรงนี้ได้ไหมครับหลังจากเสร็จแล้วผมจะให้
โอเค
พระหรือตำรวจ
พระครับ
พระจริงๆนะ
พระจริงๆครับมีอยู่3ที่เดี๋ยวผมจะเอาเฉลย
โอเคค่ะ
ตอนนี้ผมขออุบไปก่อน
และเห็นบอกว่าเห็นมีรายงานว่าคุณลุงเขาเอาทองไปขาย2 บาท
อันนั้นผมยังไม่รู้ครับยังไม่รู้รายละเอียดครับต้องถามเจ้าที่ครับผมยังไม่รู้
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเราจะติดใจเราจะ
ถ้าแค่นั้นถ้าถามความรู้สึกจริงๆนะติดใจแต่คงช่างเขาครับคือถือว่าเราเสียแค่ตัวนี้นิดเดียวตอนนี้ผมอยากจะถามลุงมากเลยว่าทำเพื่อ เจอแล้วทำไมไม่ให้
เฮียปุ๊เนี่ยใจป๋านะไม่ได้ติดใจเอาเรื่องอะไรแล้วจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเฮียปุ๊เองก็ได้ประกาศบอกว่าใครเนี่ยเจอเบาะแสแล้วตามมาเจอเนี่ยเดี๋ยวจะให้เงิน 100,000 บาท
อ๋อจำได้ค่ะ
อันนี้เฮียปุ๊บอกว่าถ้างานนี้ตำรวจหาเบาะแสตามจนเจอก็ต้องให้ตำรวจ
โอ้อันนี้น่าชื่นชม
หรือว่าจะต้องเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวคะที่เห็นคนแรก
แต่ว่าแกไม่ได้ไปเอามาให้ไง ใช่ไหม
ก็แล้วแต่เฮียปุ๊นะคะงานนี้แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือพนักงานลูกจ้างร้านทองคุณไพรินเนี่ยที่บอกว่าตอนแรกกลัวมากเลยกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นจำเลยของสังคมที่ผ่านมาเครียดมากๆตอนนี้สบายใจแล้วหายห่วงส่วนตัวก็ไม่ได้โกรธลุงสง่าแต่อยากถามว่าเอ้าทำไมไม่เอามาคืนล่ะแต่ก็ยอมรับจริงๆว่าเข็ดกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
ก็น่าจะเรียกได้ว่าปิดคดีทองคำ49 บาทได้แล้วนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชม
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ